กุ้งทอดซอสไข่เค็ม ได้รสชาติที่เค็มมัน พร้อมวิธีการทอดกุ้งยังไง ให้กรอบกินได้หมดทั้งตัว ส่วนผสมที่ใช้สำหรับเมนูนี้ ขั้นตอนแรกก็มาเตรียมซอสไข่เค็มก่อน ใส่ไข่เค็มลงไป แล้วก็ใส่นมสดจืด 100 ml แล้วก็กดปั่น พี่บ่าวต้องการให้น้ำซอสมีความเนียนออกมาเป็นครีมๆ ก็จะได้ซอสไข่เค็มแบบนี้ ก่อนที่จะเอากุ้งไปทอด ก็จะคลุกกับแป้งทอดกรอบก่อน ให้แป้งมาเคลือบกุ้ง ก็ได้กุ้งที่มีแป้งมาเคลือบบางๆ ก็กุ้งลงทอดได้เลย เราก็จะทอดให้กุ้งสุกไปเลย กุ้งก็จะสีน่ากินมากพี่น้อง แบบนี้ใช้ได้แล้ว มาพักสะเด็ดน้ำมัน ต่อมาเป็นขั้นตอนการทำซอสไข่เค็ม ก็ใส่เนยจืดลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆขึ้นมา พอเนยละลายแบบนี้ ก็เอาซอสไข่เค็มที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ทีนี้ก็รอให้ซอสเดือดขึ้นมา พอน้ำซอสเดือดแบบนี้ ก็เป็นว่าใช้ได้ ก็เอากุ้งมาใส่ลงไปเลย คลุกๆ จะใส่กระเทียมเจียวลงไป พริกจินดา ต้นหอม ทีนี้ก็คลุกๆ พอเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู มีไข่เค็มมาเคลือบกุ้ง รสชาติเค็มมัน เปลือกกุ้งกรอบ กินได้หมดทั้งตัว ลองไปทำดู